ทักทายสบายดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแหละจ้า สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อพี่น้องเด้อ ไปสาวสว่างจะพาไปไสมื้อนี้ หาเลาะอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นอันเช้าวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ไทยเด้วันมื้อนี้ปีใหม่ไทยพี่น้อง ไป สาวสว่างจะพาไป เลาะตลาดพี่น้องมาเลาะตลาดเฮา นะ ตลาดอำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง มาเด้อของซื้อของขายหลากหลายพี่น้องมา สว่างแดนดินพี่น้อง <laughs> หากดเงินเบิ่ง หากดเงินไว้เบิ่งให้ยายก่อน กดเงินเบิ่งให้คุณยายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาเงินให้คุณยายกันพี่น้อง โอ้ยขอโทษหลายๆพี่น้อง ภาพบรรยากาศพี่น้อง ภาพบรรยากาศ ไปบัดนี้เฮาไปเลาะเบิ่งตลาดพี่น้อง ภาพบรรยากาศอยู่หน้าตลาด ซื้อของขายหลากหลายพี่น้อง ไปหาพี่สาวอันสาวสว่างไปคัดกรองเพิ่น หมอได้ฝากสมุดมา ฝากสมุดมา จะไปเพิ่น <laughs> เลาะมาอีกแล้วพี่น้อง ตลาดสลี ของค้าของขายหลายพี่น้องเลยมาเด้อตลาดอำเภอสว่างแดนดิน <laughs> ลัดเลาะลัดเลาะ ลัดเลาะพี่น้อง เจ้บัดดีจ้า คุณหมอฝากสมุดไปให้เจ้า <laughs>
อ่า
อันเพิ่นไปฝากไว้บ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่ามื้อนั่นคือเห็นสมุดน้ำเจ้าอยู่เจ้าไปหาหมอบ่มื้อนึงเพิ่นจังไหนเล่มใหม่บ่เพิ่นเอาเล่มใหม่ให้เจ้าบ่
เออ แล้ว
มื้อ
ข้อยก็ว่ามันข้อยได้สมุดมาอยู่บ่ได้สมุดมามื้อนั้นบ่ได้สมุดมาเพราะว่าบ่ได้ยามาเด้ซั่นน่ะ
เอาบ่โอ้เต้ โอ
บ่ได้สมุดมาได้แต่บัตรมามื้อนั้น
้ เออบ่เป็นหยังดอกก็พอดีแล้วได้มาเล่นน้ำเจ้า
ค่ะ
ยายมาฟอกไตฉันก็เลยว่าสิมาซื้อปลาทู
บ่ วันนี้สวยจังเลยอ่ะ
<laughs> ก็เลย โอ้ยขอบคุณค่ะ หาซอกเสือมาใส่ ก็เลยอันนี้ก็เลยได้ใส่เสือ
เสื้อสงกรานต์ก็ขายดีจนเบิด
สงกรานต์ บ่โอ้ นั่นเสือสงกรานต์เมิด
สงกรานต์เบิดเหลือ4-5ตัว เมื่อวานก็เข้าหลายอยู่เดะ
บ่ โอ้ เสื้อสงกรานต์ขายดีจนหมดเลยพี่น้อง ขายดีจริงๆเลย สบายดีอยู่เจ้ากระได
จ้า ก็ไคอยู่เดะล่ะ
ว่าสิมาหาเบิ่งเสือจังสี่จักโตให้ยายสันดอกแล้วก็อยากได้เสือ ก็เลยเมิดพอดีขายดีเว้ยเจ้นี่ ฉันนั่น
ดีจนค่า
บ่ เดี๋ยวแถวนาเอาผู้เดชอยู่ทั้งนานะมีอยู่บ่แม่นบ่ เดี๋ยวฉันว่าสิซื้อให้ยายยายอยากได้เสือจักโตสันดอก ส้มมึงก่อน ยายเราสิใส่ได้บ่ล่ะพี่น้องมันคือโตใหญ่แท้เนาะ
ไอเดียนเอาทัวร์อยู่ในถังน้ำแข็งนะมาให้เนี่ย
อันโตจักบาทละเจ้
เอาได้ไล่ดอกมาบอก
จ้ามันโตใหญ่บ่ โตซ้ำฮะ
ใหญ่บ่พูดอะใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ซ้ำฉันใส่เนาะใหญ่ก็นี่หน่อยนึงบ่
ได้อยู่ได้อยู่
อันใหญ่แล้วโตจักบาทถามกัน
150
โอ้บ่ เอาสีแดงเป็นไงเอาสีแดง
สีแดงให้ลำ
จ้า สีแดงแรงฤทธิ์ เดี๋ยวดูก่อนคุณยายเขาใส่ได้อีกหรอกเนาะ จ้ะโอเค บ่มีขาดบ่มีอย่างหรอกเนาะเจ๊ เพราะว่าเพิ่นก็ใส่มาสงกรานต์ใส่เที่ยวมันมีแต่เสือฉันหาซอกมาใส่แต่หลายปีแล้วนะ
จ้ะ เดี๋ยวลดให้140
โอ้ขอบคุณมาก
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมีเงินทอง
อุ้ยเบาคือเนาะเจ๊นี่เนาะ
มีแต่คนเอาใบพันมาให้
ห่วยคนรวยอยู่เนาะมันน่ะนี่เพราะว่าอย่างสงกรานต์
อีหลี
<laughs> สงกรานต์มีแต่คนรวยๆเห็นบ่ ปีใหม่ไทยเนาะ ปีใหม่ไทยเฮาพี่น้อง สาวสว่างได้เสือไปฝากยายยายแล้วอยากได้เสือ ยายแล้วอยากได้เสือ ยายแล้วอยากได้เสือ สงกรานต์พี่น้อง150เพิ่นลดให้เหลือ140 <laughs> สาวสว่างมาคัดกรองให้เพิ่นอยู่นี่ละ อัน ตอนนั้น อันคุณหมอให้มาคัดกรองนะ สาวสว่างมาคัดกรองอยู่นี่แหละ ที่ร้านที่ตลาดนี่แหละ นี่สาวสว่างก็อันสิมาซื้อปลาทู
ปลาน้อยปลาน้อย
คุณยายฟอกไตอยู่แล้วนี่พี่น้องสาวสว่างก็เลยอันสิมาซื้อปลาทู เลือกชมเลยจ้า ตัวละ150
เจ้าพ่อใหญ่เดชมาแลกอัน
บาทนี้มาไทยเอาหยังมาบาทนี้
เงินให้กับพ่อใหญ่เดชก็บ่สบายก็บ่มาแลก
ไทยเอาเสียงามบ่
จ้าถ้าเสืองามคุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้าว่าดีค่ะ ไทยเอาเสียงาม
โอ้ยคุณแม่ก็คนสวยเนาะออกกล้องน้ำลูก
เออจ้าขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ตัวไหนคะ
ซื้อเสื้อให้คุณยาย
จ้า
คุณยายเพิ่นก็อยากใส่เสื้อสงกรานต์นั่น
จ้า
อันเลือหาคนซอกแต่เสื้อ อันหลายปีละเพิ่นก็เลยอยากได้เสื้อใหม่ก็เลยมาซื้อเสื้อ ลายดอกแดงให้เพิ่นบัดนี้ก็เลย
จ้า โอ้ยอยู่ในตู้นั่นแขนอยู่คือเก่า
จ้ะ
อันไอแอมมาขายให้บ่มีผู้ลุงนำ
<laughs> มื้อนี้คุณแม่ขายหมดแล้ว
ค่ะ
โอ
ขายห้มดแล้ว
สุดยอดเลย
จ้า
คุณแม่เราคนขยันขายของเก่งเลยคุณแม่นี่ตั้งแต่สมัยอยู่ตลาดเก่าพุ่นนะ
โทรไปจังซั่น จ้า โทรหาก็บ่ได้ใส่
เนาะ
จักหน่อยก็ค่างวดรถจักหน่อยก็ค่าประกันรถ
โอ้ย อีหลีละแม่ฉันคือกันละ
จักหน่อยก็ค่าประกันคน
อันฝากติดตามนี่เด้อ
จ้า
สาวสว่างคนอีสานนี่
จ้า
คุณแม่จ๋า อันช่อง YouTube ดอก
ค่ะ
อันไปซื้อปลาทูให้คุณยายก่อน
จ้า
<laughs> เพิ่นฟอกไตมื้อนี้ฉันเลยเอาสมุดหมอฝากสมุดมาให้ เจ้เพิ่น
เพิ่นเป็นไตบ่
จ้า
เนาะ
ฟอกไต5 ปีนี่ล่ะแม่อยู่สว่างเฮานี่ล่ะ
ใครอยู่ดอกบ่ได้เสียเงิน
จ้าใครอยู่ยังวะ
อันตะกี้เสียเงินหลายเด้แม่
แมน โรคไต
เดี๋ยวนี้ไคแน่เนาะ
ค่ะ
คันตะกี้ต้องซื้ออัน
อุปกรณ์เนาะ
เออซื้อไปเฮ็ดเอง
ทางการแพทย์นำ มาแมนแมนเอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่
ขอบคุณค่ะ
ฉันไปหาซื้อ จ้า ไปพี่น้องมาในห้องลัดลัดละเลาะมาพี่อีกวันนี้พี่น้องพี่ <laughs> ได้เสื้อสงกรานต์ในคุณยายมูลแล้ว ซื้อปลาทูบัดนี้พี่น้องมา ซื้อยังอีกเนาะ ซื้อของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกินพี่น้อง ซื้อปลาทูกับอาเจนี่ก่อน <laughs> ซื้อปลาทูให้คุณยายก่อน แน่โอ้ยเลือกถ่ามาท่านพี่น้องโอ้ยจ้า <laughs> จะเข่งจักบาท เลือกถ่าเข่งจักบาท
มันอยู่ในไก่เป็ด
ไปแล้วไปส่งปลาทู โอ้ยแต่มันไปง่ายเนาะยายเนี่ย <coughs> ก็ไปส่งปลาทูอยู่พี่น้องเดี๋ยวเด้อเลือกถ่ามาสั่น จังไหนคือวางสั่น พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ ตลาดตะลี่อำเภอสว่างแดน ของขายหลากหลายพี่น้อง มาติดตามรับชมเด้อสาวสว่างคนอีสาน มาซื้อปลาทู แม่ค้าแล้วไปส่งของ ไปส่งปลาทูอยู่เลือกถ่าสั่น <laughs> เลือกถ่าจะเข่งจักบาทเลือกถ่ายายอุ้ยยายนี่ มาไงบ่น้อบัดนี้ <laughs> เดี๋ยวถามแม่ค้าสักก่อน ถามแม่ค้าสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะสาวสว่างเทียน ได้ยังไปกินแน่เนาะมื้อนี้เนาะ ไก่ก็ซื้อไว้ก็ยังอยู่ ไว้ถ้าออมไก่ ถามแม่ค้าปลาทูกัน
ค่ะคือไปเลาะซื้อกิน
แม่ค้าปลาทูไปส่งกับไปเลาะซื้อแนวกิน ฮะมาพี่น้อง สงกรานต์ไทย ลูกค้าหลากหลายเนาะตลาดเฮาคนก็หลายพี่น้องเบิ่ง เพื่อสว่างแดนดินเด้อตลาดเฮามา หาซื้อ ของกินของใช้พี่น้อง <laughs> หาพาเลาะเบิ่งคนกันมื้อนี้คนหลายมื้อนี้
จ่าย200 บ่พอใจ รับเอา
คนหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หอยก็มีแมงจีนูนก็มี แม่ค้าเพิ่นไปส่งปลาทูอยู่เราจะวางสิเลาะเบิ่งซะก่อน ซื้อเป็นตาซื้ออิหยังไปอีกแน่นอน
มาเอาแม่
เอามาแล้วบ่ <laughs> หาเลาะเบิ่งแนวสิซื้อไปกินซั่นดิ ของกินของใส่หลายพี่น้องเอ้ย หาซื้อหากินหาซื้อหาใส่ อันนี้เข่งทำไมจ้ะ
25
อันนี้ยี่บ่
นี่ 20 บาท
ค่ะ ซื้อปลาทูพี่น้อง ทูไปทอด ทอดกินเนี้ยพี่น้องมันแซ่บ ขอเลือกไม่ได้เจ๊ คือกันเนาะ25เอาสามเข่งเจ๊นี่ แยกสอง
จะไปที่เหลือง
แยกอย่างละสองสิใส่ช่องฟิต อันนี้คือกัน
ห่อบ่
ห่อค่ะ
ห่อแบบไหน
ห่อแบบสองโตละเจ๊อันนี้อีกสาม ทั้งแมวทั้งคนพี่น้อง <laughs> แมวกับคนก็กินกัน
อันละ 25 สอง
เป็น 110 บาท บอ25บ่มีได้มีแต่เข่งสาว เข่งละสาวสามเข่งเจ๊ แตกน้ำน้อยน้ำเจ้านี่ดอก กินดีมันทอดปลาทู แยกด้วยเจ๊ กินดีมันปลาทูมันแซ่บ ปลาทูเจ้าทอดไปวัดกระทงนึง อันนี้เดี๋ยวสั่นทำไม บอกโอ้ เอาจะเข่งกันโน่นเนี่ย เอาไว้ถ้าไปทอดเอา
มาสิให้ 25 บาท
ไปแยกใส่ช่องฟิตไว้ทอดกิน ทั้งคนทั้งอหย่างแซ่บทั้งไห่แมว <laughs> อันนั้นเป็น110เนาะ 110ก็เป็นร้อย ตก
135
ไปหาเขาโรงเรียนน้ำมูเขาเจ้าอยู่ดอก <laughs> คณิตคิดมาเร็วคนไหน <laughs> ติดตามให้ลูกค้าบ่ล่ะ
บ่ได้เปิด
อุ้ยเป็นแต่ช่างเนาะ บอกว่าสาวสว่างคนอีสานว่าสั่น ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ตัว ซื้อปลาทูน้ำจำอยู่จักว่าจักปีแล้วบ่สั่นพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> เปิดบ่เป็นนะสั่นโอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อติดตามให้เด้อ ปลาทูล้วนๆเลยพี่น้องมา <laughs> เจ้าดั้งเดิมนั่นนี่อร่อย สดใหม่ พ่อใหญ่เราออกกล้องเราบ่อยากออกเราสิให้ บอกเนี่ยเอาใบขาดให้น้องอีกแล้ว <laughs> บ่ปฏิเสธเงินกับแมนอยู่มันเลือกได้อยู่เนาะ300เรา
ที่บอกยาย ได้ที่บอก อย่างยายแอวมันคือจัง
ขอบคุณค่ะที่ลดให้ค่ะ
มันคือจัง
<laughs> เอาอย่าลืมกดติดตามให้ได้เด้อเจ๊จ้า
ค่ะ
สาวสว่างคนอีสานเด้อเจ๊ โอ้มีแต่ว่าค่ะอะไรย้ำใดก็ได้ ถามย้ำใดไปว่ายัง <laughs> ไปพี่น้องเขาได้แล้วนี่ปลาไป ลัดเลาะลัดเลาะต่อไปเนี่ยเอา ได้ปลาแล้ว คนหลายพี่น้องปีใหม่ไทย ไปวัดไปว่ามาตลาด หาของซื้อของกิน เอ้ยซื้อบักแตงไปอีกว่าพี่น้อง หาซื้อเบิ่งบักแตงอีกบ้างเนาะ เลาะมาอีกพี่น้องมา เลาะมาน้ำสาวสว่างนี่ ย่างอยู่นี่ละที่ตลาดนี่นะไม่ได้ไปใส่ดอก <laughs> ยายฟอกไตยายฟอกไตถ่าอยู่โรงพยาบาล สาวสว่างกับมาเลาะซื้อของได้หลายอย่างแล้ว ใส่เงินดีเนาะยายเนาะ <laughs> ยายมูลเนี่ยใส่เงินดีไปยายมูลนี่ บ่แม่นมาฟอกไตซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ย มาหาซื้อแนวอยู่แนวกินพร้อมพี่น้องจักเติมน้ำมันจักมันหยังแน่มาเด้อกดติดตามแน่ สาวสว่างคนอีสานเด้อ ทั้งนี้ก็แม่นป่าพี่น้อง เยอะแยะมากมายเลยนะ ของกินของใช้ หาซื้อ <coughs> แตงไป ตำไปกิน เป็นผักเป็นมีพี่น้องนะ ตลาดอำเภอสว่างแดนดินพี่น้องมาเลือกซื้อเลือกหาอยู่ของอยากของกินเด้อพี่น้องเด้อ บ่อึดบ่อยากเด้ที่ตลาดนี่ขอบคุณค่ะ หาซื้อของอยู่ของกินเนาะพี่น้องเนาะ มาเลือกคนแตงก็ แตงเพิ่นก็หน่วยใหญ่ๆเป็นตาแซ่บ อำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง จ้ะ20 บาทพี่น้อง20 บาท อันนั้น ได้หลายหน่วยเด้แต่งก็ได้ ตลาดอำเภอสว่างเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาบ้านมาซองก็มาซื้อจับจ่ายซื้อของ ปลาเผาก็มีปลาสดผักสด บ่อึดบ่อยากพี่น้องมา ตลาดอำเภอสว่างบ้านเฮานี่นะ ก็มาติดตามสาวสว่างคนอีสานนำแน่ ช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ให้กำลังใจกันได้ของละพุ่น ได้ปลากับ บักแตงพี่น้อง เอายังอีกบ่เนี่ย ฮะ ซื้อยังอีกเขา ซื้อไว้ไปยายนี่แล้วก็มันนี่ก็ได้คุณยายก็ ทั้งทอดกินปลาทู แนวได้ ได้เสือไปให้ยายน้ำตัวหนึ่ง เสือสงกรานต์พี่น้องเสือสงกรานต์ก็ได้ตัวหนึ่งสีแดง บักอื้อก็เป็นตาซื้อด้วยพี่น้อง นี่แหละบักอื้ออีกคน เอ้าบือจะกันของกินหลายอย่างด้วยพี่น้อง
กินข้าวก่อนให้น้องแต่เอ้ากูไปเฮ็ดกูไปหด
หาเลือกซื้อของกินของใส่เนาะนะ ของกินของใส่เฮา ตัวอย่าง ยายถ่าอยู่ห้องฟอกไตอยู่ เฝ้าเลยตังเสิร์ตตังเซินพี่น้อง ตังเสิร์ตตังเซิน เฝ้าน้ำยาย ยายถ่ากินข้าวอยู่ ได้ยังไปกินอีกเข้ามื้อนี้ ลืมเอากระเป๋าเงินอยู่บ่ ซื้อยังไปกินเนาะสาวสว่างเลยเนาะ เบิ่งปิ้งไก่กันเนาะ ปิ้งไก่จักใหม่กัน อยู่ดีมีแห้งมื้ออื่นสาวสว่างสิแกงกันแกงขี้เหล็กเด้พี่น้อง อ้อมขี้เหล็กใส่หมูเหลือแต่ เอื้อยสาวสว่างมาพุ่นล่ะ หมูย่างมันเหลือก็เลยสิอ้อมใส่ขี้เหล็กพี่น้อง สาวสว่างสิมาเบิ่งอัน แนวกินก่อน เอา
อยู่ว่าบ่อนเจ้า
<laughs> บ่เป็นหยังจ้า ขอบคุณหลายๆหาซื้อปลาทูไปไว้ถ้าเฮ็ดกินฉันก็ได้ เอาขออนุญาตเด้อฉันเด้อคุณพ่อใจดีเอาเลือกก้อนบ่ซั่น ไม่จักบาทเจ้ สามไม้จ้า <laughs>
ตัวกับเบ้งในก้น ข้อนี้ละเบ้งใน
ก็จะเอานมจีน
ปลาดุก 30แม่
เอานมจีนน้ำมันนึ่งเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวใจเย็นๆลูกพี่
ใจเย็นบ่ได้ยายสิท่ากินข้าวอยู่ห้องไต
เดี๋ยวข้าวก็ยังบ่ทันได้เสิร์ฟอยู่ใจเย็นๆมาทีหลังต้องรอก่อน
บ่ เอาใจเย็นๆก็ได้อีสัน <laughs>
ว่ายังไม่ได้เสิร์ฟฮอตข้าวลูกค้าเพิ่นสิบ่ได้กินข้าวแล้วบ่เนี่ย
นี่ ก็สิบ่คือกันนี่บ่โอ้ยปิ้งไก่เจ้าเรายังบ่สุกเนาะ ก็เลยได้กินนั่น ไก่
1 2
แตกเงินเจ้าไว้อีกก่อน
3 4
ไม่มาแล้ว
6 7 8 9เอาตาเอา
แตกเงินไว้ให้ยาย
เข้าแล้ว
เอาชามไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย เอาขบวนนี้แล้ว
เบิดล่ะ
นี่
โอ้ยไปเห็นหยังอยู่บนหนึ่งเข้า
โอ้ยถึงมาจะล้นฮอตกะติ
บ่เสื้อดอก ก็เห็นมันตกออกทางใต้
คุณน่ะล้นมาตั้งแต่หน้าเมื่อ
บอก
มาเด้อพี่น้องเด้อมาหาจับใจซื้อของเบิ่งพุ่น ของกินบ่อืดบ่อยากพี่น้องพุ่น ปิ้งไก่
มาซอยกันห
ปิ้งไก่ก็แซ่บปิ้งข้างในไก่ก็แซ่บ
ลายๆวะ
เอาแต่ยามขาย
ตำบักหุ่งแล้วก็แซ่บก็ขายถูกอีกต่างหากพี่น้องมาเด้อ อำเภอสว่างแดนดิน
ผมมันยาง
เอาเจ๊
เอโล
ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆโอ๊ย
เออ เสื้อแข็งข้างๆยังอีตุนมันอยู่
เมโล
เดี๋ยว
อยากกินปลาเผา
โอ๊ยยังไม่ได้เผาแม่เอ้ยยังงัดขนาดเลยเผาน้ำอีปูนเลย
แม่ค้ากันยากเนาะอุ้ยมาแต่เช้ากว่านี้แน่ <laughs> ลูกค้าเพิ่นหลายพี่น้อง
ยังไม่ได้เผาหัวป่าหัวหยัง
ป่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เผาอยู่พี่น้องเอ้ยมันสิมาซื้อป่าเผาก็ได้จะแม่นเนาะ
จับโยนใส่เตาลงแล้ว
ขายดีพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเบิ่งแม่ค้านี่อำเภอสว่างแดนดินเฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บลูกค้าก็หลาย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาหนูด้วยตา ข้าวมันยังไม่ได้เสิร์ฟข้าวหมดเลยค่ะ
โอ้ยไม่ได้สึก
ยังเสิร์ฟอยู่นี่อยู่
เดี๋ยวเพิ่นห้องกันหนึ่งเผาพี่น้อง
เด้อเดี๋ยวเด้อ ไก่
ขายได้หลายหม้อแล้ว
ยังไม่ได้ไปส่งเขาอยู่นะโอ๊ยตายตายเขาไปพักกันประมาณ
ไก่เวโลนี่ล่ะโอ้ปลาก็ได้
ลูกค้าอังอ๋อซ้อซ่อนพี่น้อง
นี่เดี๋ยว นิ่มแล้วค่ะกลัวกันยังบ่มาอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา ชาวสว่างสิปิดคลิปกัน เดี๋ยวสิทาน
ขอเวลาเสิร์ฟข้าว
ถ้าจ่ายเงินเพิ่นซื้อปิ้งไก่กับซื้อข้าวปุ้นไปไว้ถ้ากินพี่น้องเอาชาวสว่างก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อนี้กะสำบายดีจ้า
ยังบ่ทัน มันสิกลายออกสุขภาพได้บ่ทัน